กุ้งลวกแบบบะซุกแห้งค่ะ เนื้อเด้งหวานค่ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับตุ๊กคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ตุ๊กได้เมนูประจำช่องคือเก่าค่ะ ทุกคนค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกค่ะพี่น้องกุ้งสะดุ้งค่ะ น้ำนัวเหมือนเดิม แจ่วผักอีตู่หอมๆค่ะได้ผักอีตู่มากำหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ผักกันจองลวก ผักบุ้งลวกค่ะพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะ อืม กุ้งหวานมาก เส้นค่ะ โอ้ยสวยคือเก่า มื้อนี้บ่ได้สาดพริกให้เบิ่งเด้อค่ะ ใส่มาแล้วค่ะ อย่างแซ่บ แซ่บนัวคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ เออ แซ่บมาก ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งหน้าบ้าน ผักบุ้งหน้าบ้านน้องสาวค่ะทุกคน ผักอีตู่ค่ะ เหมือนเขาปลูกเองค่ะพี่น้องค่ะใบก็เลยหน่อย บ่ได้รับมานะ เป็นป่านางในพื้นนี่แหละเขาเอามาขาย ต่างพื้นขาย กุ้งลวกแบบบะซุกแห้งค่ะ เนื้อเด้งหวานค่ะ อืม แซ่บมาก เป็นเมนู เมนูโปรดเลยค่ะ เมนูเส้นข้าวปุ้น ยำหมัก กินกับผักลวกก็แซ่บกับพี่น้องกับผักสดก็แซ่บ กุ้งแบบ อร่อยมาก ลวกแค่นี้ก็พอค่ะ แซ่บ วันนี้มีผักลวกแล้ว ตุกก็เลยไปเอาผักมาหลายค่ะ อืมหวาน นัวค่ะกับทุกคน เมนูนี้ต้องแกมผักค่ะ ทุกคนค่ะ กุ้งตัวกำลังกินเลยค่ะ เด้งหวานดีค่ะ เมนูนี้ต้องกินทุกสัปดาห์ อิ่มแล้วค่ะทุกคนค่ะจากในตุกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ตุกน้ำนะคะ ไว้พอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ